มาถึงวันที่หลายคนรอคอยครับ คือวันพุธกลางคืน วันพระราหูครับใบแรกคือไพ่ที่ชื่อว่าสีในส่วนของเรื่องงานไพ่ใบสีเกิดขึ้น แสดงว่าธุรกิจการค้าการขายการลงทุนหุ้นกองทุนตราสารหนี้ธนบัตรทองคำได้รับผลกำไรที่ดีแน่นอนครับการค้าการขายค่อนข้างดีครับผลกำไรดีลูกค้าติดต่อแล้วดีงามการเรียนก็ไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับเรื่องของการเงินครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าจามเทวีครับการเงินต้องขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับและทิศทางของการเงินจะดีขึ้นในเดือนนี้ยอดขายผลประกอบการจะสำเร็จนะครับความรักคนแดนไกลคนโสดการติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆจะได้รับข่าวดีอาจจะมีการนัดเดทเดียวกันครับคนที่แต่งงานคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศครับความรักยังคงสวยงามครับและยังส่งผลให้ชาววันพุธกลางคืนมีกำลังใจที่ดีในการทำงานครับส่งเสริมครับสุขภาพครับให้ระมัดระวังเรื่องกระดูกกล้ามเนื้อครับโดยเฉพาะเรื่องของข้อเข่าข้อขาปวดหลังมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับชาววันพุธกลางคืนและชาววันพุธกลางคืนครับมีเกณฑ์การซื้อรถใหม่ออกรถใหม่ในช่วงของสองเดือนนี้ด้วยนะครับสองสัปดาห์นี้ครับดังนั้นชาววันพุธกลางคืนครับอาจารย์โจขอแสดงความดีใจด้วยนะครับและเรื่องโชคลาภครับมีเกณฑ์ได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและบริวารครับเลขนำโชคของชาววันพุธกลางคืนครับคือหมายเลขสองเก้าแปดเจ็ดห้าครับสองเก้าแปดเจ็ดห้าครับให้ทำบุญบ้านเด็กกำพร้าจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาววันพุธกลางคืนครับสองสัปดาห์นี้ดวงของท่านกำลังไปได้ดีไปได้สวยขอให้ลงมือตั้งใจนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับมาถึงคิวของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีสีส้มวันครูครับงานเนี่ยโอ้โหไพ่ใบนี้เนี่ยส่งผลดีกับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับนั่นก็คือเรื่องของความสำเร็จไพ่ใบนี้คือเดชครับความสำเร็จความโด่งดังความก้าวไกลประสบผลแห่งชัยชนะใครที่ทำงานแล้วอยากจะมีชื่อเสียงนะได้ไพ่ใบนี้เนี่ยถือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงได้รับเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีครับดังนั้นครับชาวพฤหัสครับเรื่องของการงานนะผมมองว่าไพ่ไม่เคยโกหกใครดังนั้นวันพฤหัสในสองสัปดาห์นี้จะประสบผลแห่งความสำเร็จการเรียนก็ดีการลงทุนก็ดีสำเร็จทุกประการครับเรื่องของการเงินครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าจันทร์ครับหมายความว่าชาวพฤหัสน่ะน่าจะได้รับทรัพย์ได้เงินจากแดนไกลเงินจากออนไลน์นะครับสิ่งที่คิดที่หวังในเรื่องของการเงินนั้นจะสำเร็จสมหวังสมความปรารถนาครับการเงินของท่านกำลังจะดีวันดีคืนครับเรื่องของความรักท่านผู้ชมครับเดทครับคนโสดอาจจะยังโสดต่อไปนะครับหรืออาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตแต่รู้สึกอึดอัดบ้างในบางครั้งคนมีคู่ให้ระมัดระวังคำพูดคำจาเดทมันแปลว่าการใช้ความเป็นตัวตนบางทีความคิดของเราอยากจะไปแทรกเขาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการขัดแย้งหรือทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกอึดอัดได้ครับเรื่องสุขภาพใครที่เจ็บปวดเป็นไข้ไม่สบายสองสัปดาห์นี้หายดีแน่นอนครับแล้วก็มีความสุขมากขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นครับและเรื่องชุกทกสุดท้ายครับเรื่องโชคลาภครับมีเกณฑ์มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่เกิดพฤหัสครับเลขนำโชคคือหมายเลขเก้า แปดหนึ่งเจ็ดหก ครับ เก้าแปดหนึ่งเจ็ดหก ครับทำบุญด้วยการทำบุญบ้านเด็กกำพร้าและผู้สูงอายุนะครับจะเป็นอานิสงส์ส่งผลให้วันพฤหัสนั้นดวงดีก้าวหน้าและมีความสุขนะครับ